แฉะขนาดเนี้ยมันต้องมีเห็ดบ้างแหละ แหมเห็ดจะไม่ออกเลยมันจะใช่หรือ อันนี้คือดอกแรกอ๋อไม่ใช่ เห็ดผึ้งขาลายทุกคนแก่ไปแล้ว โอ้ยอันนี้คือเห็ด อะไรล่ะ ฮาเปโรทุกคนแต่ว่าบีไม่ได้เก็บนะคะดู นี่ บีจะมาหาเห็ดผึ้งหวานทุกคนแล้วก็เห็ดแครอทอันนี้คือเห็ดแครอทนะที่มันจะเป็นสีส้มนะคะอันนี้คือเห็ดแครอทนะนี่ค่ะเห็ดแครอท แล้วก็ไปฝั่งนี้ก็จะเป็นเห็ด เห็ดแบบเมื่อกี้แหละ เที่ยวไปทำน้ำพริกอะอร่อยๆอะทุกคนแต่ว่าเหมือนเดิมบีไม่ได้เก็บค่ะ อันนั้นก็เห็ดแครอทเหมือนกันเนี่ยค่ะอันนี้ก็เห็ดแครอท นี่เห็ดแครอทสีส้ม โอ้โหนู่นเน่าไปแล้วหนึ่งดอก เห็ดผึ้งหวานเน่าไปแล้วหนึ่งดอก โอ้สองสี่ข้างๆอ่ะ อันนี้คือเห็ด หัวไม่ขีดอุ้ยทำไมกลวงๆล่ะ โอ้โหทุกคนดู ขออภัยค่ะ โอ้ยดู รอน้ำอ่ะเนาะไปเลย โอ้ยนี่เจออยู่ดอกหนึ่งโอ้โหสองนู่น โอ้ยแต่คือแบบ ใหญ่โตมโหฬารมากอันนี้ก็ไปแล้วทุกคนนี่ไปแล้ว นี่ แต่ขาแน่นน่ะแต่ก็แบบขึ้นลา หรือว่าดอกนั้นจะได้ นี่ทุกคน ได้แหละเนี่ย ได้แหละ โอ้ขา โอ้โห โทรศัพท์มาเลย อุ้ยนั่นไง นู่นข้างหน้า ไอ้ดอกใหญ่พี่เห็นแต่คือดอกเล็กอะที่อยู่ข้างหลังอะ โอเคโอเค เนี่ยดอกเนี้ยคงไม่ทันเนี่ยเห็นไหม นิ่มแล้วแต่ว่าอันเนี้ยน่ารักมากแต่ก็ขอบคุณที่แบบว่าดูค่ะ โอ้โห มีให้ทัน โอ้ดู ขากลมหรือเปล่า ขายาว โอ้ย ดูเห็ดสิเห็นไหม มันจะออกมันออกไม่ได้ทุกคนมันไม่มีน้ำเนาะ โอ้ดู น่ารักมากเลย <laughs> ปะ โอ้อันนั้นคงไม่ได้ละมั้งน่ะ เดี๋ยวเผื่อมันจะมี ข้างๆ โอ้ยสองเน่า อุ้ยนู่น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  เดี๋ยวหลบหลบหลบมุมหลบมุม ไหนโอ้โหแก่ โอ้ยแก เสียดายทุกคนไป <laughs> โอ้ยกำลังจะมองเอ้ยเดินไปฝั่งไหนดีวะ แหมแล้วก็ยืนรอน้องก็เลยพี่บีอยู่นี่โอเค นี่จ้ะ น่ารักมาก โอ้ย นี่ เบาๆแต่ว่าก็โอเคยังอ่อน แต่คือแบบเบาตามขนาดอะไรเงี้ย ไป เน่า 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 โอ้โหดอกเบ้อเร่อเลย ไปละมั้งนั่นอ่ะ โอ้ยเห็ดรอน้ำเห็ดรอน้ำ ทุกคน นี่ไปละ ดู แล้วก็นู่นอีก ไปละ เฮ้ยแต่ว่าก็มีน้องดูน่ารักมากทุกคนน่ารักน่ารักน่ารัก โอเค นี่ดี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 ดิงนี่เลยจ้ะ แข็ง โอ้ยกำลังน่ารักเลยอ่ะ อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเห็ดกำลังจะออกนะอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูนะอันนี้อะไรปูดๆเนี่ย อะไรปูดๆเอาไม่ได้ไม่ได้ เห็ดไข่มุกอะอะไรนะเห็ดมุกอะไรสักอย่างนั่นแหละเนี่ยแล้วมันก็จะมีเห็ดไอ้พวกเนี้ยนู่นก็เห็ดไอ้นั่นเหมือนกัน แต่ไปละ โดนแทะไป เมื่อก่อนบีได้ตรงเนี้ยเยอะ นี่คืออะไรวะเดี๋ยว เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยมองยากยาก <laughs> นั่งส่องกันเลยทีเดียวเดี๋ยวนะ โอ้ย สีใบไม้สิจ๊ะ เฮ้ยนู่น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 โอ้ยสวยด้วย yes yes นี่โอ้โหสวยงามทุกคน เกือบไม่เจอดูสีสิจ๊ะโอ้โหดูค่ะ โอ้ยเก็บ อุ้ยแข็ง โอ้ยดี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  โอ้โหดูค่ะ เห็ดผึ้งหวานโอ้ยสวย อ้าวว่าไปนี่เพิ่งจะออกเนี่ยได้อยู่ ไอ้ที่อยู่ข้างหน้าก็ไปแล้ว นี่ขึ้นลา อันนี้ก็ขึ้นลาดูค่ะ โอ้ยนู่นนู่นนู่นเห็นไหมเห็นแต่ไกลเลย ไป โอ้ยนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยกลับ เอาทุกคนดูสิว่าไปสวยงามแข็งด้วย โอ้ ขาเห็ดโอ้ยสุดมาก ไป เต็มจริงๆเดี๋ยวนะบีว่าบีเจอแวบๆป่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยดูสิ3 ดอกโอ้ย3 ดอกเรียงกันเลยจ้า นี่แต่ว่า แก น่าจะได้1 ดอก นี่โอ้ยดูสิ <laughs> นี่จ้าโอ้โห สวยงาม โอ้ย โอ้โหทุกคนขอบคุณนะคะที่แบบว่ายังได้อ่อนบ้างเนาะ เห็ดรอน้ำก็บอก แต่ว่าอันเนี้ย ไม่ไหวจะเคลียร์แต่ว่าอันนั้นล่ะ อันนี้ล่ะลูกพี่ โอ้ยไม่เอาหรอก มันเหมือนจะเริ่มแก่แล้วเนาะไปะ อันนู้นก็แก่แล้วทุกคนปะบียังจะไม่ข้ามไปฝั่งนู้นเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บกับพี่ปาแล้วค่อยข้ามไปเพราะว่ามันจะลึกไปเรื่อยๆทุกคนลึกไปเรื่อยๆเลย ดูนู่นน่ะเห็ดไข่มุกอะ เยอะมากเลยปีนี้ที่ฟินแลนด์ แต่เราก็ยังไม่กล้าเก็บเนาะ เดี๋ยวบีจะพา ที่ส่องมาให้ดูไหนละเห็ดอะ จะพามาดูฝั่งนี้อ๋อตกใจหมดนึกว่าเห็ด มันจะอยู่ตรงไหนล่ะที่ส่องมาเมื่อกี้ อ้าวเห็ดหายทุกคน อ้าว อ้าว เมื่อกี้เราส่องมาจากฝั่งนู้น ก็ต้องอยู่ในรัศมีเนี่ยแหละ โอ้ย อ้าวเห็ดหายจะหาไม่เจอ โอ้ย อ๋อนั่นไง มันหลบมุมโอ้โหใหญ่มโหฬารโอ้โหดูถ้าได้ดอกเนี้ยนะทุกคนดู ใหญ่มากเลยอะ โอ้โห ดูแขนบีกับเห็ดสิ แต่ ดูขา นี่ขนาดไม่ได้ซูมไม่ได้อะไรเลยนะโอ้โหสุดมาก ขาเห็ด แต่ว่าอันนี้ โอ้ยนี่ไงดอกเล็ก นี่อันนี้คือดอกใหญ่นะจ๊ะ นู่นดอกเล็กอะ โอเค ก็ยังได้อยู่ว่าไป นี่ มีแม่ที่ไหนมีต้องมีลูกที่นั่นนี่ อ๋อพร้อมหลุดเลย พร้อมหลุดเลยจ้า สวยงาม โอ้ย แกงอ่อนๆเนาะ ถ้าจะอร่อยไป โอ้โห นู่นนู่นโคตรเห็ดอ่ะเดี๋ยวขวาขวา ดูค่ะ สองเห็นไหมแต่ว่ามันแก่แล้ว แล้วก็เห็ดขมก็เริ่มออก แต่ทุกคนดูดอกนั้นสิ โอ้โห โอ้โหโคตรเห็ด จำได้ไหมตรงเนี้ยที่พี่ปาเจออ่ะโอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ยมันจะเกินไปไหม โคตรเห็ดทุกคน คือแบบ2 เท่าอ่ะอันนี้แขนบีอันนี้ก็แขน โอ้โหใหญ่มาก แต่มันแก่แล้วเนาะไม่เอาดูค่ะขึ้นลาเลย โอ้โห ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันขึ้นลาไปแล้ว อันนี้คือดอกเมื่อกี้เอ้ยดอกอีกดอกหนึ่งแต่ว่าเป็นเห็ดผึ้งขาลาย ไม่เอานะคะหนูนบีเห็นเดี๋ยวแวบๆแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช่เห็ดผึ้งหวานหรือเปล่าหรือว่าเห็ดอะไรสักอย่าง อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ดู เกือบโดนเตะลูกตาเดินผ่านโอ้ย ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ละเห็ดตรงเนี้ย ขานี้ได้เลยนะเนี่ยดูขาสิขาสวยมากเลยอะทุกคน อุ้ยแน่นน่ะอุ้ยขอเอาขาได้ไหมอะ โอ้โหขาแน่นมาก ขอเอาขานะอันเนี้ยทุกคน เนี่ย คือแบบขาสวยจัดไม่ไหวอะ เนี่ยดู เห็นไหมขาวจั๊วเลยขา อ้าวต้นโอ้ย อ้าว ไม่เป็นงี้ล่ะ เนี่ยก็ถือว่าโอเคเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวเอาไปทอดได้ นี่เอาไปทอดได้ อู้ปะ แต่ว่าดอกเนี่ยบีคงไม่เอาหรอกเนาะปล่อยไว้เถอะ เย้ คลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปเมื่อกี้แหละทุกคนโอเคถ้างั้นบีกลับบ้านแล้วนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สัญญาณที่ดีค่ะ เห็ดออกแล้วจ้า บ๊ายบาย อู้ เฮ้ยเดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นดีกว่า โอ้โหเดี๋ยวดู โอ้ยเสียดายเนาะ ขึ้นลา ขึ้นลาขึ้นลา โอ้โห โอ้โห เห็ด เห็ด ทำอะไรไม่ได้ยืนขำอย่างเดียวทุกคนดูเห็ด โอ้โห เห็ดมันรอน้ำอ่ะ ทุกคนดู ตรงนี้คือ4ดอกนะแต่ไปแล้วอ่ะ5ดอกตรงนู้น4ใช่ไหม5 6 7 8 9 10 11 12อะไรเนี่ย โอ้ยเห็ดมันรอน้ำแล้วก็ไปเลยแล้วก็ไม่รอเรา เอาจริง ได้สักดอกไหมล่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ดูคือนิ่มหมดเลยทุกคน แต่ว่า เดี๋ยวมันจะเริ่มออกแล้วแต่ว่าก็ได้อยู่ดอกหนึ่งไหมเดี๋ยวนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่จ้ะ โอ้ย ตั้งหนึ่งดอก นี่ โอ้ทุกคนดูสิ <laughs> ไปหมดเลยอะ โอ้โห โอ้โหนั่งอยู่ตรงนี้กลิ่นไม่ดีเลยกลิ่นเห็ดโอ้ย อันนี้คือเห็ดไข่มุก อันนู้นคือเดี๋ยวดูอุ้ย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  อันนี้คือ เอาเหมือนกันเห็ดผึ้งหวานแต่ว่าไป แต่ว่าดอกเนี่ยน่าจะได้ นี่แข็ง เอาได้ไหมล่ะทุกคน ได้ นี่ค่ะ2โอ้ย สงสารเห็ดฟินแลนด์เนาะ ทุกคนแต่เห็ดผึ้งขาลายดอกนั้นนะสวยมาก แต่ว่าเหมือนเดิมนะคะไม่ได้เก็บเนาะแต่สวยมากเลยอะ ทุกคนจะสวัสดีนะคะเอา ยืนเป็นหุ่นลูกพี่อะเก็บ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะคะมีคนถามว่าบี้เป็นไงบ้างที่บ้านพักร้อนตอนนี้นะผลิตโอ้โหทุกคนมันเยอะมากเลย ดู <laughs> แตงกวา2ต้นนะคะต้นที่3เนี่ยที่มันแบบว่าหักไปอ่ะแต่ว่าน้องก็พยายามที่จะแบบว่าออกมากเลย
Tää on jäänyt jumiin.
โอ้ย อุ้ยอุ้ยได้ไหมลูกพี่เดี๋ยวระวังระวังระวัง
Oh.
เดี๋ยวอะ
Älä kovin paljon siitä.
เอ็น ทุกคนดูมันเกิดใต้เนี่ย
Perhana. Mitä tää on? Tää on...
โอ้ตาไม่พิทาแกนนะแต่นายไปนายไป หน่อยหน่อยไป นี่ ดูทุกคน นี่ค่ะ เวียละเซอิกเดี๋ยว ดูเดี๋ยว บีให้ดูโอ้โหดูเยอะมากเลยข้างในอันนี้คือ2ต้นนะ
On täällä vielä pari muutakin.
ให้พี่ติ๊กเก็บ
Se etupuolella, siitä mä otin viimeksi.
อายาอ๋
Siellä ei ole mitään.
อโอเคพี่ติ๊กบอกว่าครั้งที่แล้วอ่ะฉันเอาไปแต่ว่าทุกคนดูเปี้ยเนี่ยกับปลาเลย ดูค่ะเต็มเลยลูกเล็กอะนั่นแหละก็ให้พี่ติ๊กเก็บตรงนี้ไปเดี๋ยวบีพาไปดูที่อื่น เดี๋ยวมาฝั่งนี้นะคะมะเขือเทศก็อันนี้คือกินไปหลายรอบมากมาทีไรก็กินนะคะมะเขือเทศนี่ หวานนะคะหวานแต่ว่าหวานไม่เท่ากับพันธุ์สีเหลืองตอนนี้ที่บ้านบีเนาะมันก็ยังออกลูกเล็กแต่ถ้ายังแบบไม่สุกอะไรเงี้ยก็ยังโอเคคือแบบเราไปทำส้มตำได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูพริกนะคะซึ่งอยู่ข้างล่างพริกอาปาเช่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใช่ไหม เนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันจะเผ็ดมากทุกคน ซึ่งลูกมันจะเป็นอย่างนี้นะ ปีนี้นะคะ ที่เราลองปลูกเป็นปีแรกก็จะมี2ต้นอันนู้นสุกแล้วข้างในนู้นสุกแล้วนิดนึง แล้วก็อันนี้คือพริกที่ปลูก เนี่ยแหละ
Tarkistin vaan, otatko tomaattia.
อะไรพี่ติ๊กบอกฉันเป็นคนลดเนี่ยมะเขือเทศทุกคนฉันนึกว่า
Pitää varttua, että ne on kypsiä.
เธอดูนางมาส่องนึกว่าบีกินมะเขือเทศนางโอ้ยขอลูกนึงก็ไม่ได้อันเนี้ยค่ะแล้วก็อันเนี้ยพริกอ่ะนี่แค่ต้นเดียวทุกคนเยอะมากเยอะสุดๆเลยก็เดี๋ยวจะสุกไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะเริ่มเปลี่ยนสีถัดไปก็จะเป็นอันนี้นะคะอันนี้จะเป็นดูทุกคนพริกหยวกพริกหยวกของเราดูเบลเลอร์เลยคือลูกใหญ่มากนะทุกคนลูกใหญ่มากอะคือลองกลางนิ้วดูค่ะคือแบบเอานิ้วไม่ยาวอะ <laughs> คือแบบลองกลางนิ้วคือลูกใหญ่มากอ่ะเดี๋ยวมาถึงสิ่งที่พีคสุดทุกคนพีคสุดๆๆๆก็จะเป็นอันนี้นะคะเพื่อนร่วมงานคือแบบบีให้ดูรูปเพื่อนร่วมงานแบบงงเฮ้ยอะไรวะบีทุกคนมุนาโกยโซในภาษาฟินแล้วมันควรจะเป็นลูกยาวพี่ติ๊กบอกใช่ตอนที่ฉันซื้ออ่ะข้างหน้ามันจะมีรูปใช่ไหมเขาจะบอกว่ามันเป็นแบบรุ่นยาวนะอะไรเงี้ยทุกคนบีถามจริงว่าใครเคยเห็นหรือเปล่าเป็นแบบกลมอ่ะทุกคนมะเขือยาวเป็นแบบกลมมันต้องมะเขือม่วงกลมเหรอมะเขือม่วงเนี่ยทุกคนช่วยบอกบีหน่อยเอาจริงนะห้ามไปหารูปจากเน็ตนะแต่คือแบบเคยเห็นกันหรือเปล่านี่บีก็ปีแรกเหมือนกันมันกลายพันธุ์ <laughs> อ่ะแล้วก็มาถึงฝั่งนี้อันนี้จะเป็นมะเขือเทศนี่นะคะที่เป็นต้นแบบนี้เนาะตามนี้เลยค่ะทุกคนดูสิอันนี้คือราสเบอร์รี่ของเรานะคะนี่ของเราเองที่บ้านพักร้อนเราเองเดี๋ยวบีจะพาทุกคนมาเก็บเดี๋ยวนี้จะเด็ดอย่างนี้ไปเลยนี่เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วปีแรกนะเนี่ยที่แบบออกเยอะขนาดเนี้ยดูจ้ะโอ้โหดูแดงฉ่ำแดงฉ่ำมากชิมหน่อยสิอร่อยดูทุกคนหวานมากหวานเก็บให้พี่ติ๊กกินด้วยดูลูกเบลอเลยนี่ค่ะนี่นี่เมื่อกี้เห็นแบบนู่นเนี่ยเน่าหรือยังล่ะยังอุ้ยเน่านะคะอันนี้ยังไม่สุกรออันนี้สุกแล้วเฮ้ยรอด้วยนี่จ้ะโอ้ดีงามเนี่ยจ้ะประมาณนี้แหละไอ้ฝั่งนู้นเอ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋ออันนี้คือใช่ราสเบอร์รี่เหมือนกันแต่ว่าอีกพันหนึ่งนะคะพันธุ์ที่ไม่ค่อยเขาไม่ค่อยปลูกกันเดี๋ยวบีชิมดูสิหอมหวานหวานเนี่ยจ้ะประมาณนี้แหละราสเบอร์รี่ของเรานะจ๊ะนี่อร่อย